มาค่ะ วันนี้จะมาฉีกปลาร้าไม่มีอย่างหรอก
ก็ไม่ยังดอก
กินส้มตำไปแล้ว
สี่เฮ้ยสี่เฮ้ย
วันนี้มีปลาร้า ปลาร้าปลาร้าปลาร้าค่ะทุกคน ปลาร้าไปตอนเลยงา
Man.
<laughs> เอามาเยอะๆทุกคนค่ะ
Mommy, dance. Mom.
ลูกชายพาติน
Dead.
อนุญาตฟิลเตอร์นะคะฟิลเตอร์ค่ะ
ติติ
<laughs> มีความสุขอยู่กับครอบครัว
Go go go, clean your mouth. Why you still got the spaghetti on your mouth?
What the?
แซ่บ
What did I tell you? Come. Hey.
เยอะทุกคนค่ะเยอะเยอะเยอะ ปลาร้าตอน ครับ มักหลายคุณเชียง
I play the ants. Go play the ants. It's so wet.
ต้มปลาเหรอ
Yeah, play the ants. Go.
ต้มปลาใส่มะขาม
If you want to play the ants.
ต้มปลา อ่ะ เนื้อปลา แซ่บ แซ่บแซ่บ เนื้อย่างปลา กระดูก
There is a
กระดูกปลาก็เยอะ
It's the ants.
กระดูกปลาก็เยอะ
I don't want to kill it.
แล้วปลาแดกหนังกันเลย
What? Kidding me? Why you kill it? Don't play, it's dead. Stop it.
Hey, give me this.
Stop it, it's dead.
ตอน
Throw away. Yeah, dirty. Go wash your hands.
ที่จังซี่แหละมันจังแซ่บค่ะพี่น้อง
Ew.
เป็นผู้หญิงที่ไม่แอบแบลค่ะ มักคนกินแซ่บ มักคนกินแซ่บค่ะ ผักก็หลัง ผักข้างหนึ่ง
Wait, Jing lah, wait, kill my ants.
Oh, not again.
เป็นคนแซ่บๆกินหยังก็แซ่บๆ
Oh.
โอเค
Pick a bang. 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 Oh, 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 oh.
ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาร้า แล้วก็บอก ยำไป ผักที่แซ่บๆก็เป็นผักยัง ผมจำชื่อไม่ได้ ส้มจะสูงๆยาวๆ กระเฉด กระเฉดวอเตอร์
อีหยัง
กระเฉดวอเตอร์
อ่ะใบเสร็จ water.
เรียกว่ากระเฉดวอเตอร์ ปลาร้าเป็นตอน
Which one you want? Pineapple? This one? Which one? Hello. Hello. Sweet God. Sweet God is coming.
ปลาไหลตัวใหญ่
Oh. Sweet God, take out the mask.
อะไรนะ
Baby, baby.
มะเขือ
Baby, baby, baby.
Is that baby Squid Game?
Baby, baby.
มีหอยดองด้วย
Baby.
กินกับหอยดอง
Baby Squid Game?
Hello. Do you want to play a game? Let's play ducky.
กินแซ่บ
Oh.
กินแซ่บต้องกินสองมือ
Squid Game.
กินแซ่บต้องกินสองมือ ปลาร้า
What the fuck say?
หมดแล้ว แซ่บไหม ส้มตำกินไปแล้วหมดแล้วอันนี้กินปลาแหลกโชว์ ปลาแหลกโชว์ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่กดอะไรดิ
บ๊ายบาย
บาย